อ่ะฮัลโหลดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Plants vs Zombies กับผมนายดำตับเป็ดครับผม วันนี้เราจะมารีวิวต้นTeleportator อะไรเตโต้ไมอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ จริงๆผมทำคลิปไปแล้วรอบนึงแต่ว่าคลิปมันหายที่ต้องมาอัดใหม่ คนดูก็เลยไม่ได้ดูจังหวะที่ผมกดปลดล็อกน้องและอัปเกรดขึ้นเป็นเวล2นะ ต้องชอรี่กันด้วย แล้วประเด็นคือผมต้องมานั่งอธิบายใหม่หมดด้วยนะ แบบว่าเราวางน้องลงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วน้องก็จะไม่มีล้อแล้วแต่มันไม่วิ่ง มันจะสูบซอมบี้มาประมาณ 3-4 ตัวแหละแล้วก็ระเบิด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุ้มจริงไปวางตรงที่มันมีซอมบี้อยู่เยอะๆอะเออ แล้วเวลามันสูบซอมบี้มาใกล้ๆกันอันนี้อาจจะระเบิดได้ประมาณ 7-8 ตัวเลยเอ้ยแล้วเสียงก็แหบด้วยไอ้จริงว่าจะไม่อัดเลยแต่ต้องอัดนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปนานช่องมันจะร้าง แช่แข็งไปก่อน แล้วก็ธรณีสูบนะ ใช่ <laughs> นึกว่ามันจะวิ่งได้จะเฟรมไคเซอร์สักหน่อย ไปสูบตัวอะไรมาโอ้ย แล้วไปสูบเอาตัวอะไรมาเนี่ยด้านหลัง มันก็ไปสูบเอาซอมบี้ด้านหน้าอยู่ดี มึงสูบเอาตัวด้านหลังก็ได้นะ <laughs> ไม่เอางี้ตั้มเออไม่น่าหรอกมันไม่ยิง มึงโดนแน่ มึงวิทยุนะมึงอยู่นี่3 ตัวตายแบบทิกแท็กโทปั๊บตูมมือให้มันได้อย่างงี้ อันตีใส่นกอ้วนไว้ก่อน แล้วเราสูบมันมาใช่ป่ะ เออเราก็จะมาระเบิดใกล้เครื่องนี่แหละ นี่ เป็นตามที่เราคริสไว้ แช่ไปแค่นี้มึงก็เต้นไม่ได้แล้วต่อให้เพลงมึงจะร้อนแรงขนาดไหนแต่ถ้ามึงโดนแช่เนี่ยมึงก็เต้นไม่ได้ วิทยุอีกเลย <laughs> ทำทรงมาเป็นไอ้นี่นะเปิดเพลงอะไรชาวล็อกจริงๆแล้วคือหมอลำโอ้โหซอมบี้อมไม้แต่วันนี้ <laughs> สูบมาขึ้นเวทีสักหน่อยเออซอมบี้อมไม้ตั้ม <coughs> นกอ้วนไม่เอาแล้วนกอ้วนไม่เอาแล้วพอพอพอ <laughs> วางนกอ้วนเพลินไปหน่อยคิดผมชอบไอ้ตัวนกอ้วนเว้ยมันตีได้ตลอดแมปอะคือแล้วมันก็ถีมาอมไม้อะน้องคิดจะอมไม้โอ้โหมันเตะเพื่อนมาซอมบี้บีบอยเราแช่ก่อนได้ไหมไม่ต้องแช่ก็ได้จบแล้วแค่นี้นกอ้วนนกอ้วนผมจัดการให้จบชิวนี่แหละความลับของผมกับตันผมเป็นคนชิวๆไม่งั้นผมไม่สามารถฟาร์มผักจากเกมนี้ได้ช่วงนี้เริ่มมีไอ้นั่นมีมันนั่นด้วย chill guys ไอ้ที่มันเป็นรูปหมาผมไอ้นู่นนั่นนี่แต่ผมว่าผมเป็นคนชิวๆไม่รู้ลงคลิปนี้ไปมีมันจะหายหรือเปล่าเรื่องแสงจ่อตูดซอมบี้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาล่ะในเวลาจิงโจ้วางนกอ้วนสัก3 ตัวอะผมให้เกมนี้ประมาณ3 ตัวก็เอาอยู่เอาอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วโอ้โหมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ยไอ้2อันตัวด้านบนเนี่ยคือผมกดมาแล้วผมก็กดไอ้นี่เลยไอ้ reverse อะมันก็เลยเอาพืชเก่าจากด่านที่แล้วมาแล้วมึงเอา2ตัวบนอะไรมาเนี่ยลุงงี้เอาพัดลมมาไอเป่าแมงปอดีกว่าแต่ซอมบี้แม่ห้างก็ใช้ย่อยอยู่นะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวนกอ้วนนะ <laughs> มารีวิวอันนี้เว้ยแต่ที่จริงคือนกอ้วนมันออกจะเด่นเกินไปนะฮะ มาสูบ อย่าเพิ่งตายสูบก่อน สูบน้ำเข้านาตูม ถ้าเราแช่ไว้ก่อน มันจะไอ้นี่ไหมวะ มันยัง cooldown ช้าอยู่เลยอะถ้าแมงปอมันก็มา ต้นนกอ้วนจะเก็บหมด <coughs> แล้วกูก็ไอจนได้ ประมาณนี้จะเก็บซอมบี้ได้หลายตัวมาก ถ้ามันสูบมาจากด้านหน้านะ ใช่ แล้วก็ตูม ขุดไม่ทันหรอกน้อง ตรงนี้ไม่ทันของจริง บ้าเลย ปรับ <coughs> ประเด็นคือเราวางอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราแช่อย่างเดียว แล้วก็จะสูบมาตรงนี้ มันจะมีซอมบี้มาเยอะ แค่นี้ เราจะเล่นได้ ชิวๆ เพราะผมเป็นคนชิวๆ อยู่แล้ว วางนี้ไปก่อน ตีซอมบี้ตัวเล็ก ทัน ยังไงก็ทัน แล้วตุ่นไม่มา ตุ่นไม่มาเราจะตายไหม เราไม่ตาย เรามี นกอ้วนอยู่ แช่แข็งก่อน เราจะสูบมาบริเวณตรงนี้แล้วกัน มันจะได้มีซอมบี้อันนี้รอยพั่วแล้วก็ไม่ห่าง เราก็จะเก็บได้ชิวๆ เพราะเราเป็นคนชิวๆอยู่แล้ว ตูม <coughs> อ๋อ แสดงว่า โอ้ เดี๋ยวนะ มันไม่เคยสูบแล้วตายเลยไม่ใช่หรอวะ หรือว่ามันระเบิดแรง ระเบิด2ทีใช่ป่ะที่เราทำไปเมื่อกี้ เว้ย กูคำนวณ damage พลาดหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่น่าจะตายเร็วขนาดนั้นนะ สูบ มา <laughs> โคตรเบื่อตัวถือกระโหลก มันกระโหลกกะลาเกินไปนะ เราก็เลยเบื่อตัวกระโหลกกะลา ถ้าเราสูบมันมาบริเวณกระเป๋า มันก็จะกลายเป็นหมากระเป๋า ไม่ใช่ มันเกี่ยวอะไร สมอลลิง ตายสักที อ่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าผมให้เต็มที่ ประมาณคลิปละ3ด่าน ด่านละ3คลิป เอ้ย <laughs> ด่านละ3คลิป ฮัลโหล คลิปละ3ด่านนะถูกแล้ว อะไรวะเนี่ย มันจะมามุกอะไรวะเนี่ย คนดูเขาไม่ตลก เดี๋ยวเอามาตรงนี้เราระเบิดปุ๊บ แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <coughs> ตั้ม เราจะได้พื้นที่ไง เรางงอะไรอยู่ วางไอ้นี้ด้วยแล้วกัน วางไว้ที่อื่นด้วย มันจะได้ไม่เสียเวลา cooldown ของไอเห็ดอลิซาบิ เราก็จะสูบมันมาตรงนี้เพื่อให้มันระเบิด ไอ้จริงมันไม่ต้องเป็นระเบียบขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมเป็นคนที่เคร่งกฎระเบียบ ใช่ แค่ในเกม very good วางนกอ้วน เนี่ยกูวางผิดช่องด้วย กะจะวางไว้ช่องที่2ไง สูบเบ่งพลังขึ้นทันไหมเนี่ย ยิงหายไปก่อนหรือเปล่า <laughs> หายไปก่อน โอ้ยังไม่ทันสูบเงินเลยไอ้ต้นสุดท้าย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสูบมันกำลังก่อน โคตรเกลียดเวลามันระเบิด แล้วมีตัวออกมาพอดี ตั้ม เป็นยังไงมั่งน้อง แก่หนังสือพิมพ์อย่างนั้นหรือ แช่ไว้ก่อนดีไหม คือเวลามันโมโหมันวิ่งไวไง เราก็ไม่อยากจะแบบว่า เอาทุกสิ่งทุกอย่างของเราไปเสี่ยงกับมันได้ เพราะฉะนั้นเราจะรอธรณีสูบทีหลัง รออันนี้วิ่งไปก่อน นี่ วิ่งมาปุ๊บ เนี่ย โดนสูบ สูบ นี่ โห เกือบชน <coughs> ตั้ม การคำนวณของผมไม่เคยพลาด เพราะว่า I am คือนักวิทยาศาสตร์ ปีศาจ อัจฉริยะ คัตสึกิ ทาคุมิ ปั๊บ ระเบิดตรงนี้เลยได้ไหม สูบมา สูบมันมา โป่งอ่ะ แล้วมึงสูบตัวที่มันเหยียบอยู่เนี่ยนะ กับที่ ถ้า โอ้โห โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นก่อนน้อง ใจเย็นก่อนน้อง ยิงมาน้อง กลับไป reset ก่อนได้ไหม แล้วตรงนี้เราจะสูบมันมาทำลายสุสาน โอ้โห มึงจะเตะทำไมเนี่ยไอโนเสาร์ ไอโนเสาร์เวน ตั้ม โห มึงเตะไปอีกแล้ว หยุด แข็ง แข็งไว้ก่อน แข็งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราตุ่น reset ก่อน มันตายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องพึ่งอีกแล้ว สูบ นั่นแหละ เอาให้หมด ไอตัวนั้นมันจะเพิ่มสุสาน โอ้โห บัดซบ แช่แข็งไว้ก่อน อู้ มันได้แค่ตัวที่อยู่พื้นมา ตัวที่อยู่ด้านบนแช่แข็งไม่ได้ สงสัย ลมกดอากาศต่ำ อะไรไป <laughs> ไม่ใช่ ไอ้นี่จุดเหนือลมอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรมันลมกดอากาศต่ำมันมาได้ไงวะ มัม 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 อันติ มัม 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 เสียดายแค่ตัวตุ่นมันไม่มีอันติ แค่นั้นแหละ ไม่งั้นนะมันจะชาร์ปเลย ถ้ามันแยกร่างได้แล้วก็ teleport ทั้ง map เฮ้ย อย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฆ่า teleport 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 ให้มันได้อย่างงี้ จะได้จบคลิปแบบชิวๆ very good เอาได้คลิปนี้เพียงแค่นี้กันนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ